ละครั้ง และก็วันนี้มีการอัญเชิญพญานาคทั้ง9ตระกูลไม่ว่าจะเป็นปู่อนันตนาคราช ปู่ สมันตนาคราชปู่พุทธชงปู่ศรีสุโธปู่มุจลิน และก็ปู่กันตนาคราชนะครับทั้ง9ตระกูลและก็ตระกูลในทางพุทธศาสนา เท้าตระกูลทั้ง4ก็ให้ได้รับหมดและก็พญานาคทุกภพทุกภูมิก็เช่นเดียวกันให้ได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลและการก่อสร้างพญานาคในครั้งนี้ก็ขอให้สำเร็จเผด็จผลความยาวของพญานาคนั้น35เมตรความสูง9เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่1เมตรหมายถึงความใหญ่ขององค์ปู่พญานาคนะครับ ช่วงนี้ลุงพลก็กำลัง ดูจตุปัจจัยก่อนที่จะถวายครูบาอาจารย์เพราะว่า ซองขาวนั้นได้ เขียนรายนามของครูบาอาจารย์ที่มาจากวัดต่างๆนะครับ เพื่อให้ถูกต้อง ไปคุณโอม ลูกของลุงพล ได้เข้าไปประเคนด้วยกันพ่อแม่พี่น้องเราทุกคนก็ ยกมือประนมมือสาธุการขึ้นให้พร้อมกันนะครับให้กับสาธุให้กับลุงพล3ครั้งดังๆด้วยพี่น้อง สาธุ สาธุสาธุ อนุโมทามิ นี่แหละต่อไปก็คงอาจจะได้เป็นที่พึ่งให้กับพระศาสนาเพราะว่าลุงพลนั้นไปแสดงละครไปร้องเพลงมีเงิน มาใช้มีปัจจัยมามากก็เอาไปอุปถัมภ์อุปถากวัดวาพระศาสนานะครับทรัพย์สินที่ลุงพลหามาได้นั้นก่อให้เกิดประโยชน์ในทางพุทธศาสนานี่แหละเขาเรียกว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนร้อยคำสอนก็ไม่เท่าหนึ่งตัวอย่างนะครับตามที่ลุงพลและก็ป้าแตน ได้ทำให้ดูแล้วเป็นตัวอย่างที่ดีแก่สังคมมากนะครับ หลังจากที่เสร็จจากการถวายจตุปัจจัยไทยทานให้กับครูบาอาจารย์มีพระราชรัตนโมลีเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร และก็พระมหาเกตมณีเจ้าคณะอำเภอว่านใหญ่และก็พระครูสวรรณคุณประสิทธิ์ท่านอาจารย์มานพอิทธิเตโช และก็เลขาเจ้าคณะอำเภอพระอนุพงศ์อุตตโม ผู้ใดตำแหน่งใหม่แล้วครับสาธุอาจารย์มานพได้เป็นพระครูแล้ว พี่น้องสาธุกับอาจารย์มานพเนี่ย สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิเอาบ่เอาผมไปเป็นพิธีกรผมก็บ่